ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็อยู่กับ Drawing Thawon กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อ ออกแบบเนาะตัวใหม่นะครับ เผ่าพันธุ์ใหม่ในเรื่อง ดัฟฟัดบูมนะ ก็ผมจะขอออกแบบเป็น computer man นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะสูสีกับ Astro Toilet แน่นอน ก็ผมก็จะสมมุติว่ามันมีพลังแบบนู้นแบบนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะมันจะมีพลังอะไร แล้วไม่แน่ใจด้วยว่ามันจะมีพลังไหม หรือว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่า เริ่มแรกแล้วก็บรรเลงจอคอมพิวเตอร์ไปแบบนี้เลยนะ บางคนอาจจะคิดว่ามันเหมือนทีวีนะครับ ไม่ใช่นะครับผม มันคือคอมพิวเตอร์ที่มันเป็นแบบคอมพิวเตอร์เก่าๆจอเบิ่มๆนะครับ มันเหมือนจริงๆนะทีวีอะ ผมเห็นครั้งแรกผมก็เห็นครั้งแรกผมก็คิดว่าเป็นแบบทีวีอะไรแบบนี้นะ ก็ตอนออกแบบเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่เนี่ยมันก็ดูอะไรอยู่นะ มันก็ไม่ได้เท่มากนะครับ อันนี้ผมก็เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะ ผมก็จะวาดเป็นแบบลายนะ สีเขียวๆนะครับ ก็วาดมั่วๆแหละนะ ไม่รู้จะเอาเป็นลายอะไร โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ แบบหัวมันนะครับ ชุดเนี่ยผมก็จะเป็นคนออกแบบเหมือนกันนะ ผมก็จะ วาดคล้ายๆชุดของพวกสปิเกอร์แมนนะครับ ก็คือจะมีเนคไท แล้วก็จะมีเป็นเสื้อคลุม เป็นสูท คลุมไว้นะ คล้ายๆลาทีวีแมนครับ ผมก็วาดมั่วๆนะ ผมก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไง อันนี้คือพยายามทำให้มันเหมือน สไตล์การออกแบบตัวละครของ คุณบูม เนาะ จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ เอาจริงคือ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ เพราะว่า ขี้เกียจนะครับ มันไม่รู้จะมัน คือมันไม่ค่อยมีไอเดีย ผมก็จะทำแบบให้มันจืดๆจางๆ ไม่มีอะไร แขนมันก็ไม่รู้สิ ผมก็วาดมั่วๆแหละ ใครคิดว่ามันสวยก็ เออ ก็ผมคิดว่ามันไม่สวยมาก ไม่สวยเลยอะ เพราะผมขี้เกียจไง <laughs> เอาจริงผมเป็นคนที่ไม่ชอบวาดมากเลยนะ ขาเนี่ย วาดไม่เป็นนะ ถ้าวาดเป็นสอนผมหน่อยเถอะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เพราะผมต้องออกแบบยังไงเนี่ย กางเกงเนี่ย อ่ะผมก็วาดมั่วๆเป็นเป็นลายนะ เป็นรอยยับของ กางเกงนะครับ อืม แค่นี้เลยโอ้ มันดูแบบ สิ้นคิดมากเลย ผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่อุบาทมากเลยนะ อุบาทที่สุดเท่าที่ผมเคยทำเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ใครคิดว่ามันสวยก็ขอบคุณนะครับ ส่วนใครที่คิดว่ามันไม่สวยเนี่ย ก็ขอบคุณนะครับ เพราะว่าผมก็คิดว่ามันไม่สวย โอเค แค่นี้เนาะ บ๊ายบาย ปิ้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกัน